ย้อนซงแปลว่าสวัสดีครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงระหว่าง ฟู้ดแพนด้า กับ แกร็บฟู้ด นะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมวิ่ง ฟู้ดแพนด้า อย่างเดียวนะครับผมไม่ได้วิ่ง Grab เนาะแต่ว่าก็มีเพื่อนๆน้องๆที่เขาไปวิ่ง แกร็บฟู้ด มานะครับเขาก็มาบอกให้ผมฟังเนาะแล้วก็ผมก็ไปสอบถามเขาด้วยนะครับว่าว่ามันทำงานยังไงกันบ้างนะครับก็สำหรับ ฟู้ดแพนด้า เนี่ยผมว่าเหมาะกับคนที่จะวิ่งประจำนะครับมากกว่า Grab นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น แกร็บฟู้ด เนี่ยเหมาะสำหรับวิ่ง พาร์ทไทม์นะครับหรือว่าวิ่งเฉพาะเวลาว่างนะครับ ฟู้ดแพนด้า เนี่ยข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ ขอแค่เรามีรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เราอาจจะลงลงทุนค่าน้ำมันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะต้อง เติมน้ำมันรถนะครับแค่นี้เองนะครับพวกเสื้อผ้ากระเป๋าอุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็คือทางบริษัทเขาก็เอาให้เราไปใช้ก่อนนะครับแล้วเขาก็จะ มีค่ามัดจำ สองพัน เนาะ ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเท่าไหร่นะแต่ว่าที่อุตรดิตถ์เนี่ยจะมีค่ามัดจำค่าอุปกรณ์เสื้อผ้าเนี่ย สองพัน บาทนะครับแต่เขาไม่ได้หักทันทีนะครับคือเขาก็จะเอาไปให้คุณก่อนแล้วทีนี้คุณก็ไปวิ่งไปทำงานก่อนแล้วพอเงินเดือนคุณออกเขาก็จะหักนะครับเขาก็จะหักจากเงินเดือนอ่าอย่างอุตรดิตถ์เนี่ยเขาก็จะหักทีละทีละห้าร้อยนะครับถ้าสมมุติว่าอ่าวินี้เงินของผมออกเนี่ยเขาก็จะหักห้าร้อย นะครับพอวิหน้าอ่าเงินของผมออกเขาก็จะหักอีกห้าร้อยนะครับเขาก็จะหักจนกว่าจะครบ สองพัน เนาะอ่าแต่ถ้าอย่างอ่าของ Grab เนี่ยอ่าอันนี้ที่ผมรู้มานะอ่า ของ Grab เนี่ยเราจะต้องซื้อชุดนะครับซื้อกระเป๋านะครับต้องซื้ออุปกรณ์คือแบบซื้อขาดเลยนะครับเป็นของ Grab เนี่ยคือเราจะต้องซื้อขาดเลยเนาะถ้าเกิดเรา คิดว่าเราไม่ทำงานแล้วเราจะออกเงี้ยเราก็ต้องเอาไปขายให้กับคนอื่นนะครับขายมือสองนะครับหรือไม่งั้นก็ถ้าเกิดใครไม่ขายก็ต้องเก็บไว้นะครับแต่ถ้าอย่างของ Panda เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ทำงานแล้วเงี้ยเราก็เอาชุดเอาอุปกรณ์นะครับไปคืนบริษัทนะครับแล้วบริษัทเขาก็จะคืนเงินมัดจำของเรามาให้เราด้วยนะครับก็อ่าก็เป็นข้อดีข้อเสียเนาะอ่าแล้วก็อย่างอ่าของอ่า Panda เนี่ยคือเราจะต้องมีกะวิ่งงานนะครับคือเราจะต้องมีกะนะครับถ้าเกิดเราไม่มีกะเราก็ไม่สามารถที่จะวิ่งได้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่วิ่งประจำมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ Grab เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ วิ่งพาร์ทไทม์นะครับหรือว่าไม่ค่อยได้วิ่งประจำทำไมมันถึงเหมาะกับคนที่วิ่งพาร์ทไทม์เพราะว่า ของ Grab เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีกะนะครับคือไม่มีกะงานก็วิ่งได้ก็คือเราอยากจะวิ่งวันนี้เราอยากจะวิ่งแล้วก็เปิดแล้วก็กดเข้างานวิ่งไปวิ่งได้เลยนะครับหรือเราจะหยุดเมื่อไหร่เราก็กดปิดแล้วก็หยุดพัก ได้เลยนะครับ แต่ถ้าอย่างของ อ่า Panda เนี่ยนะครับ คือคุณมีกะคุณค่อยไปวิ่งนะครับ ถ้าเกิดกะคุณยังอยากจะวิ่งอยู่ แต่ว่ากะงานของคุณมันหมดแล้วอย่างเงี้ย คุณก็วิ่งต่อก็ไม่ได้นะครับ บางคนถามมาว่า เอ่อ อย่างของ Panda เนี่ย เราจะต้องเตรียมเงินไปจ่ายค่าอาหารไหม เวลาที่แบบเราไปรับอาหารจากร้านอาหารมาเงี้ย เราจะต้องออกเงินให้ร้านค้าเขาก่อนไหม อย่างเงี้ย อ่า ของ Panda เนี่ยไม่ต้องนะครับ ของ Grab ก็ไม่ต้องเหมือนกันนะครับ แต่ของ Grab เนี่ยคือเราจะต้อง อ่า มีเงินทุนเขาเรียกว่าเติมเครดิตนะครับ ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกยังไงนะ แต่ว่า Grab ที่อุตรดิตถ์เนี่ยเขาจะเรียกว่าเติมเครดิต ก็คือเราก็ต้องเอาเงินไปเติมไว้ใน อ่า เครดิต คือมันจะมีเครดิตของเราเนาะ เราเอาเงินไปเติมไว้ในบัญชีของเราเพื่อที่ อ่า เวลาเรารับอาหารไปแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย คือทางบริษัทเขาก็จะหักเงินจาก อ่า บัญชีของเราหรือว่าจาก อ่า เครดิตของเรานะครับ ซึ่ง อ่า ถ้าเป็น Grab เนี่ยเราจะต้องมีเงิน อ่า ลงทุนนิดนึงนะครับ มีเงินเป็นเครดิตเนาะ แต่ถ้าอย่างของ Panda เนี่ยไม่ต้องมีเงินเป็น ไม่ต้องมีเครดิตนะครับ ไม่ต้องมีเงินนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีเงินเตรียมเอาไว้ทอนให้ลูกค้าบ้างแค่นั้นเองนะครับ ของ Panda ก็คือไปรับอาหารจากร้านมา เราไม่ต้องจ่ายเงินให้ร้านนะครับ แล้วพอเราเอาอาหารเนี่ยไปส่งให้กับลูกค้า เราก็เก็บเงินลูกค้ามา พอเลิกงานนะครับ เราก็เอาเงินไปเข้าบัญชีส่วนตัวของเรานะครับ แล้วก็ อ่า ทางบริษัทเขาก็จะหักเงิน อ่า จากบัญชีของเราไปเองนะครับ พูดถึงเรื่อง อ่า ที่อยู่ของลูกค้าเนาะ ก็ อ่า ส่วนมากเนี่ยคือเราไปส่งอาหารเนี่ย อ่า เราจะ มันจะมีการ อ่า ปักหมุดนะครับ ปักหมุดว่าลูกค้าเนี่ยอยู่จุดนี้นะครับ อ่า แล้วเราเวลาตัวเราเองเนี่ยไปส่งอาหารเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อลูกค้าคนนี้เขาอยู่จุดนี้นะครับ เขาอยู่ใกล้อยู่ไกลเท่าไหร่กี่กิโลอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนมากเนี่ย อ่า ของ Panda เนี่ยหมุด อ่า มันจะไม่ค่อยตรงนะครับ อ่า ของ Grab เนี่ยมันจะตรงหมุดจะตรงมากกว่านะครับ ก็ทำให้ อ่า บางทีการที่แบบเราจะไปส่งอาหารเนี่ย มัน มันทำให้เราโอกาสที่เราจะรู้ว่าลูกค้าคนนี้อยู่ไกล ลูกค้าคนนี้อยู่ใกล้อย่างเงี้ย อ่า ของ Grab จะดีกว่านะครับ นะครับ อ่า บางคนเขาก็ไปวิ่งทั้ง อ่า Panda แล้วก็ไปวิ่งทั้ง Grab นะครับ ก็ เอ่อ ส่วนมากนะครับ คนที่เขาจะวิ่ง วิ่งประมาณนี้เขาก็จะอยู่ประมาณ rank สาม rank สี่เนาะ คำว่า rank เนี่ยคือ อ่า จริงๆมันก็คือคำว่าแบตนะครับ คำว่าแบต แต่ว่าที่อุตรดิตถ์เราเนี่ยเราจะเรียกกันว่า rank เนาะ อ่า ผมก็จะขออนุญาตเรียกว่า rank เนาะ อ่า ส่วนมากก็จะ rank สาม หรือ rank สี่เงี้ย ที่เขาไม่ค่อยมีกะวิ่งนะครับ ก็จะไปวิ่ง Grab ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่มีงานประจำอยู่แล้วอย่างเงี้ย เราอยากจะหารายได้เสริมด้วยการไปวิ่งส่งอาหารเนี่ย แล้วแบบตัวเองไปวิ่ง อ่า ของ ฟู้ดแพนด้า ไปแล้วอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะสมัครกับ Grab ได้นะครับ ก็ อ่า ถามว่าสมัครกับ Grab เนี่ยต้องออกจาก Panda ไหม ก็ไม่ต้องออกนะครับ ก็วิ่งควบคู่กันก็ได้นะครับ อ่า ก็ถ้าเกิดคุณมีกะวิ่งของ Panda คุณก็ไปวิ่งของ Panda ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่มีกะของ Panda คุณก็ไปวิ่ง Grab เพราะว่า Grab ไม่ต้องใช้กะนะครับ เพราะว่า อ่า ที่นี่เนี่ย ไรเดอร์ที่นี่ก็ทำอย่างนั้นหลายคนนะครับ ก็ไม่ใช่หลายคนแล้วก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นประมาณ rank สาม rank สี่เนาะ บางคนก็ถามเข้ามาว่าพี่แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาอาหารไปส่งให้กับลูกค้าแล้วถ้าเกิดเราส่งไม่ได้ล่ะ หมายความว่าลูกค้าไม่ยอมรับอาหารหรือลูกค้าปิดโทรศัพท์หนีอะไรเงี้ยเราไม่สามารถที่จะส่งอาหารให้กับลูกค้าได้เงี้ยเราจะต้องซื้ออาหารนั้นไหมเราจะต้องรับผิดชอบไหมอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นของอ่าแพนด้าเนี่ยอ่าเราไม่ต้องรับผิดชอบนะเพราะว่าบริษัทเขาจะรับผิดชอบให้เราเองเนาะของ Panda ก็คือถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะส่งอาหารให้ลูกค้าได้อย่างเงี้ยเราก็ไปแจ้งให้กับอ่า dispatch นะครับก็คือแจ้งเข้าไปในระบบนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวระบบเขาก็จะยกเลิกรายการอาหารนั้นนะครับแล้วก็เอาอาหารนั้นไปที่ออฟฟิศเนาะอ่าแล้วก็เขาก็จะยกเลิกนะครับเราก็ไม่ต้องเสียเงินอ่ารับผิดชอบค่าอาหารนะครับของ Grab ก็คล้ายๆกันเนาะอย่าง Grab Food เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ต้องรับผิดชอบค่าอาหารเหมือนกันนะแต่ว่าบริษัทเนี่ยเขาก็จะรับผิดชอบค่าอาหารให้นะครับแต่กว่าจะได้เงินค่าอาหารคืนเนี่ยมันก็ใช้เวลา นานหลายวันอยู่นะครับอ่าตอนที่ผมฟังเขาพูดมานะมันคล้ายๆกับว่าระบบมันจะหักเงินจากเครดิตของเราไปก่อนแล้วก็ระบบก็ค่อยคืนให้กับอ่าเราทีหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะหลายวันอยู่เนาะแต่ก็ได้คืนเหมือนกันนะครับอ่าไม่ใช่ว่าเราจะรับผิดชอบค่าอาหารเนาะถ้าถ้างั้นนี่ไม่ไหวนะบางทีเนี่ยค่าอาหารเป็นหลักพันนะครับก็มีคนถามเข้ามานะครับว่าพี่คืออย่างอ่า ฟู้ดแพนด้า กับอย่าง แกร็บฟู้ด เนี่ยอย่าง Panda เนี่ยมันจะต้องมีกะวิ่งใช่ไหมครับเราจะต้องจองกะแต่อย่างของ Grab เนี่ยเราไม่ต้องจองกะเราก็กดเริ่มงานได้เลยแล้วทำไมคนมันถึงไปวิ่งอ่า Food อยู่นะครับทำไมไม่ออกมาวิ่ง Grab ให้หมดกันเลยนะครับเพราะว่าคนที่วิ่ง Food จะชอบบ่นกันว่าไม่ค่อยมีกะงานอะไรอย่างนี้เนาะอ่าก็อ่าข้อดีก็มันมันมีข้อดีข้อเสียกันนะครับก็คืออ่าเอาสรุปพูดง่ายๆนะครับว่าด้วยข้อดีนะครับจึงทำให้มีข้อเสียนะครับถ้าเกิดมันไม่มีข้อดีมันก็จะไม่มีข้อเสียเนาะคนที่มีกะงานเท่านั้นนะครับถึงจะไปทำงานได้ใช่ไหมครับอ่าถ้าเกิดคุณไม่มีกะคุณก็จะทำงานไม่ได้ก็คือ Panda เขาจะจำกัดจำนวนไรเดอร์วิ่งต่อวันนะครับก็อย่างเช่น สมมุติว่า มีไรเดอร์จำนวนหนึ่งร้อยคนเนี่ยเขาจะต้องการให้วิ่งต่อวันแค่ยี่สิบคนอย่างเงี้ยเขาก็จะมีกะแค่ยี่สิบกะนะครับก็ให้คนวิ่งแค่นั้นนะครับ มันจะได้ไม่แย่งงานกันเนาะคือคืออย่าง Panda เนี่ยเขาก็จะดูเนาะบริษัทจะดูว่ามีออเดอร์ต่อวันเนี่ยเยอะไหมนะครับถ้าเกิดว่าออเดอร์ต่อวันเยอะเขาก็จะปล่อยกะเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีออเดอร์ต่อวันเนี่ยมันน้อยนะครับเขาก็จะปล่อยกะออกมาจะน้อยๆหน่อยนะครับถ้าเกิดกะมันน้อยเนี่ยไรเดอร์มีหนึ่งร้อยคนอย่างเงี้ยสมมุตินะครับไรเดอร์มีหนึ่ง หนึ่งร้อยคนเขาปล่อยกะมาน้อยเนี่ยกะมันก็จะไม่เพียงพอต่อไรเดอร์ทุกคนเนาะก็ rank หนึ่ง rank สองหรือ rank สามเท่านั้นนะครับที่จะเห็นกะเนาะ rank สามเนี่ยกะมันก็เริ่มจะหมดละนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าอ่าช่วงไหนที่แบบว่าอ่าอาหารคือลูกค้าเนี่ยสั่งอาหารเยอะก็คือมีออเดอร์เยอะเนาะอ่า ช่วงช่วงนั้นเนี่ยบริษัทเขาก็จะปล่อยกะออกมาเยอะนะครับทำให้บางที rank สาม rank สี่นะครับก็เห็นกะนะครับกะก็ไม่หมดนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ Panda เนาะแล้วก็เป็นข้อเสียของ Panda เนาะแต่ถ้าอย่างของ Grab Food นะครับของ Grab เนี่ยมันจะไม่มีกะงานเนาะสมมุติว่ามีไรเดอร์อยู่หนึ่งร้อยคนเงี้ยก็สามารถที่จะวิ่งทั้งร้อยคนก็ได้นะครับภายในภายในหนึ่งวันเนาะถ้าสมมุติว่าอ่ามันวิ่งเยอะเกินเนี่ยข้อเสียของมันก็คือไม่มีงานเนาะอย่างของ Grab เนี่ยคือเราสามารถเข้างานได้นะครับแต่เหมือนว่า คุณ คุณก็ต้องไปแย่งออเดอร์กับคนอื่นๆนะเพราะว่าคนอื่นๆเขาก็สามารถที่จะวิ่งกันได้ทุกคนเนาะถ้าเกิดวันไหนที่แบบไรเดอร์วิ่งกันเยอะแล้วก็ออเดอร์มีไม่ค่อยเยอะออเดอร์มีน้อยอย่างเงี้ยวันนั้นคุณก็จะเหมือนว่าไม่ค่อยมีงานเนาะแต่ถ้าอย่างเทียบกับของ Panda ก็คือ Panda คือยังไงถ้าเกิดคุณมีกะยังไงคุณก็มีงานถึง ลูกค้าจะสั่งน้อยลูกค้าจะสั่งเยอะอย่างเงี้ยยังไงคุณก็มีมีงานเนาะเพราะว่าเขาจำกัดจำนวนไรเดอร์ด้วยกะแล้วก็มีคนถามเข้ามาว่าอ่าอย่าง Grab กับอ่า Panda เนี่ยทำอันไหนได้เงินเยอะกว่ากันนะครับก็คือผมไม่รู้ว่าต่างจังหวัดอ่ะมันได้ออเดอร์ออเดอร์นึงนี่ได้กี่บาทอันนี้ผมไม่รู้เนาะแต่อย่างที่อุตรดิตถ์เราเนี่ยอย่างของ Panda ตอนนี้ก็อ่าจะ รายได้ต่อหนึ่งออเดอร์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับอ่า rank ของเราด้วยเนาะอย่าง rank หนึ่งก็ได้ยี่สิบเจ็ด rank สองก็ได้ยี่สิบหก rank สามก็ได้ยี่สิบห้าอะไรเงี้ย rank สี่ก็จะได้ยี่สิบสอง rank สี่กับ rank ห้าก็จะได้ยี่สิบสองเนาะแต่ถ้าเป็นของ Grab Food เนี่ยเอ่อผมได้ยินเขาบอกว่าออเดอร์นึงได้สิบห้าบาทเนาะคือมันจะได้น้อยกว่าของ Panda แต่ว่าอย่างของ Grab Food เนี่ยมันจะมีเพจเนาะมันจะมีเพจถ้าเกิดเรา สามารถทำเพจให้แตกได้เนี่ยมันก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางคนถามว่าเอ้าแล้วเพจมาจากไหนนะครับเพจก็ได้มาจากการที่เราไปส่งออเดอร์ให้กับลูกค้าเนาะก็คือเราส่งอาหารให้กับลูกค้าเราก็จะได้เพจมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางช่วงเวลาก็เราส่งอาหารเนี่ยมันก็จะได้เพจเยอะหน่อยบางช่วงเวลามันก็จะได้เพจน้อยนะครับอันนี้ก็ผมก็ไม่เคยรู้รายละเอียดนะเพราะว่าผมไม่ได้วิ่ง Grab นะบางคนอาจจะสงสัยว่าอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดจะวิ่งอ่า Grab Food ประจำเนี่ยดีไหมอ่าหรือว่าถ้าจะวิ่งประจำให้ให้วิ่งของ Panda อย่างเดียวนะครับ Grab Food วิ่งประจำก็ดีนะครับถ้าเกิดเราวิ่งประจำเนี่ยเรามีโอกาสที่จะทำเพจแตกที่จะได้ห้าร้อยบาทอย่างอุตรดิตถ์เนี่ยถ้าเกิดว่าได้หนึ่งร้อยเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเพจหรือเปล่าไม่แน่ใจนะณตอนนี้นะอ่าเหมือนว่าจะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเพจก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นอีกห้าร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคนที่วิ่ง Grab แล้วก็วิ่งทั้งวันจนทำสามารถทำอ่าเก็บเพจได้แล้วก็ทำเพจมันมันถึงเป้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นอีกนะครับทำประจำดีไหมทำประจำก็ดีนะครับแต่ถ้าอย่างของ Panda ล่ะ Panda ไม่มีไม่มีอะไรให้เก็บนะไม่มีเพจให้เก็บเนาะก็มีแต่แค่ออเดอร์นะเราวันไหนเราได้ อ่าออเดอร์เยอะนะครับเราทำเที่ยวได้เยอะๆเราก็ได้เงินเยอะนะครับวันไหนเราทำอ่าออเดอร์ได้น้อยนะครับเราก็จะได้เงินน้อยนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับอ่า rank ของคุณเนาะคุณอยู่ rank สูงๆคุณก็ได้เงินเยอะหน่อยคุณอยู่ rank ต่ำคุณก็จะได้เงินน้อยหน่อยนะครับอย่างของ Panda เนี่ยตอนนี้ก็ยังมีคนถามเข้ามาว่า Panda ตอนนี้ยังน่าวิ่งอยู่ไหมนะครับยังน่าที่จะไปทำงานด้วยไหมนะครับเอ่อถ้าที่อื่นผมไม่รู้เนาะแต่ที่อุตรดิตถ์นี่เมื่อเทียบกับตั้งแต่ที่เปิดตัวมา เปิดตัวมาจนถึงตอนนี้ก็เกือบๆจะปีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถามว่ายังน่าทำอยู่ไหมก็ คนที่ทำไปแล้วนะครับก็ยังก็ถือว่าก็ยังโอเคอยู่นะครับก็ยังน่าทำอยู่นะครับแต่มันจะไม่ดีเท่ากับเมื่อตอนเปิดตัวนะครับเมื่อเทียบกับตอนเปิดตัวนะอ่าเมื่อตอนเปิดตัวเนี่ยคือรายได้วันวันหนึ่งเฉลี่ยแล้วประมาณ หนึ่งพัน อย่างเงี้ย เทียบกับตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ สักหกร้อยอะไรประมาณนี้ห้าร้อย หกร้อยเนาะ อ่าคือมันก็จะหายไปเกือบจะครึ่งหนึ่งนะรายได้นะอันนี้พูดถึงรายได้เนาะ อ่าเพราะว่า อ่าที่มันหายไปเยอะขนาดนี้เพราะว่าตอนที่มันเปิดตัวใหม่นะครับก็ไรเดอร์ก็น้อยนะครับพอไรเดอร์มันน้อยมันน้อยเนี่ยอ่าโอกาสที่เราจะได้งานมันก็จะเยอะนะครับแล้วก็เอ่อ แล้วก็ตอนที่เขาเปิดตัวใหม่คือมันไม่มีคนไปวิ่งเขาก็ อ่าก็ต้องมีโปรโมชั่นอ่ามีค่าอะไรนะมีค่าชั่วโมงชั่วโมงละสี่สิบบาทอะไรเงี้ยอ่าเพื่อให้แบบมีคนเข้าไปวิ่งอะไรอย่างงี้เนาะแต่อย่างอ่าถ้าเกิดว่าไปวิ่งวิ่งได้สักพักหนึ่งพอบริษัทเขาเริ่มแบบปรับตัวได้เริ่มอ่าอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตัดค่าชั่วโมงออกอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็อ่าการตัดค่าชั่วโมงนี่ก็ หลายจังหวัดนะครับเกือบจะทุกจังหวัดนะครับที่พอเวลามี Panda เข้าไปปุ๊บนะเข้าไปเปิดตัวที่จังหวัดนั้นๆน่ะก็จะมีค่าชั่วโมงด้วยนะครับ แล้วพออยู่ได้ประมาณเดือนสองเดือนหรือสามเดือน ที่แบบว่าบริษัทอ่าโอเคเริ่มลงตัวกันแล้วอะไรเงี้ยบริษัทก็จะตัดค่าชั่วโมงออกนะครับหรือว่าเข้าหาจำนวนไรเดอร์ที่แบบตามที่เขาต้องการได้แล้วเนี่ยเขาก็จะตัดค่าชั่วโมงออกอะไรอย่างงี้นะก็จะเหลือแค่เฉพาะค่าออเดอร์นะครับแต่ว่าเขาก็จะปรับเพิ่มค่าออเดอร์เพิ่มขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับค่าออเดอร์แต่ละที่มันจะไม่เท่ากันเนาะแล้วก็ จังหวัดที่ยังได้ค่าชั่วโมงอยู่นี่รู้สึกจะเป็นกรุงเทพนะครับกรุงเทพนี่ก็ ยังได้ค่าชั่วโมงอยู่เนื่องจากว่ารถมันติดอะไรอย่างนี้มั้ง อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเอาพูดจริงๆนะถ้าเกิดว่า เราเป็นเมืองใหญ่แล้วก็แบบ รถมันติดเนี่ยทำให้แบบเราวิ่งส่งอาหารได้ช้าอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราไม่ได้ค่าชั่วโมงเป็นผมผมก็ ไม่ค่อยที่จะโอเคนะ บางคนก็ถามเข้ามาว่าวิ่ง ฟู้ดแพนด้า เนี่ยได้เดือนหนึ่งเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับก็มันแล้วแต่คนเนาะคนที่แบบวิ่งเต็มวัน เฉลี่ยที่สำหรับอุตรดิตถ์นะเฉลี่ยก็ได้ สามหมื่น ก็ยังมีนะครับ สองหมื่น กว่า สามหมื่น เนี่ยก็ได้ นะครับบางคนที่แบบไม่ไม่ค่อยได้วิ่งอย่างเงี้ยก็เฉลี่ยก็ได้เดือนหนึ่งก็ สี่ห้าพันอย่างเงี้ยก็มีนะครับก็แล้วแต่เนาะอันนี้คือตอบไม่ได้ว่ามันจะได้เดือนเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ใช่งานประจำเนาะมันเป็นงานเป็นงานพาร์ทไทม์เนาะเป็นงานที่แบบฟรีแลนซ์นะครับเราจะเราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างงี้เนาะเงินเดือนมันก็เลย ได้ตามความสามารถของเรานะครับได้ตามการทำงานของเราเนาะ ก็สำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่นะครับว่าเอ๊ะระหว่าง Panda กับ GrabFood เนี่ย เอ่อจะไปวิ่งอันไหนดีนะครับจะไปทำงานกับอันไหนอันไหนดีเนาะก็ เอ่อผมแนะนำให้ไปวิ่งทั้งสองทั้งสองค่ายเลยเนาะไปสมัครทั้ง Panda แล้วก็ไปสมัครทั้งอ่า Grab ด้วยนะครับก็ถ้าเกิด Panda คุณมีงานคุณมีกะงานคุณก็ไปวิ่ง Panda ถ้าเกิดคุณไม่มีกะงานคุณก็ ไปวิ่ง Grab นะครับวิ่งควบคู่กันไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะ <coughs> ใส่ชุด Grab ไปรับของ Panda หรือจะใส่ชุดของ Panda ไปไปรับของ Grab อะไรอย่างเงี้ยคุณเนาะก็ไม่ไม่ควรจะทำเนาะ <laughs> เนาะผมไม่แนะนำให้ทำอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่ามันมันดูเหมือนแบบ ทำไมเราเอาเสื้อเอาเสื้อของอีกอีกบริษัทหนึ่งไปรับไปส่งอาหารของอีกบริษัทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ค่อยเท่ามันก็ไม่ค่อยดูดีเนาะอ่าอันนี้ผมก็ไม่แนะนำเนาะ ก็สำหรับบางคนนะครับก็ถามเข้ามาว่าพี่แล้วถ้าเกิดว่าผมอ่าไม่วิ่ง Panda แล้วผมจะออกเลยดีไหมหรือว่าผมอ่ายังไม่ต้องลาออกอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคำแนะนำของผมเนาะก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เนี่ยแล้วคุณบอกว่าคือมันคุณมาวิ่งช่วงปิดเทอม พอเปิดเทอมคุณก็ไปเรียนใช่ไหมคุณจะออกหรือว่าจะยังไม่ออกดีเรียนไปด้วยแล้วก็วิ่งไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าสำหรับผมผมแนะแนะนำนะครับถ้าเกิดคุณวิ่ง Panda เนี่ยคุณไม่ต้องไม่ไม่ต้องลาออกก็ได้นะครับเพราะว่าเผื่อๆว่าปิดเทอมคุณจะไปกลับไปวิ่งใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างเท่าที่ผมรู้มาเนาะคือหยุดไป สี่ห้า เดือนนะครับก็กลับไปวิ่งใหม่ก็ได้นะครับขอแค่เรามีกะงานเรากลับไปวิ่งใหม่ก็ได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องลาออกเนาะแต่ถ้าสำหรับคนที่คิดว่า ยังไงก็จะไม่กลับไปวิ่งอีกแล้วเนี่ยก็ก็แนะนำให้ลาออกเลยเนาะเพราะว่าการที่เราลาออกปุ๊บเราก็จะได้เงินค่ามัดจำของของเราคืนด้วยนะครับแล้วก็ของไปคืนแล้วเราก็เอาเงินมัดจำเรามาเนาะ บางคนก็ถามเข้ามาว่าพี่แล้วอย่างของ Panda เนี่ยวิ่งส่งอาหารเอาไปส่งให้ลูกค้าเนี่ยวิ่งไกลไหมนะครับก็ บางทีก็ใกล้บางทีก็ไกลเนาะเฉลี่ยวันหนึ่งถ้าเกิดผมวิ่งประมาณ แปดเก้า ชั่วโมงเนี่ยเฉลี่ยแล้วผมวิ่งอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็หนึ่งออเดอร์เนี่ยก็ถ้าเกิดเราโชคดีหน่อยเราก็จะได้ส่งลูกค้าลูกค้าก็จะอยู่ใกล้ๆเนาะเราก็จะไปส่งแค่ประมาณโลสองโลหรือบางบางทีแค่ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรก็มีนะครับแต่ถ้าแบบบางบางออเดอร์เนี่ยเอ่อลูกค้ามันอยู่ไกลนะครับ ถามว่าของ Panda เนี่ยส่งไกลสุดกี่กิโลนะครับ <coughs> ผม อ่าที่อื่นผมไม่รู้นะ แต่ที่อุตรดิตถ์เนี่ยส่งไกลที่สุดก็คือ เจ็ด กิโลนะ ถ้าเกิดว่าเกิน เจ็ด กิโลไปแล้วอ่ะเราสามารถที่จะยกเลิกการส่งก็ได้นะครับ แล้วก็แจ้งไปที่ระบบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดระบบเขาตรวจสอบว่าโอเคมันมันไกลเกินไปเงี้ยระบบเขาก็จะยกเลิกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปส่งนะ แล้วถ้าเป็นของ Grab ล่ะ Grab นี่วิ่งไกลสุดเท่าไหร่นะครับ ที่อื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ที่อุตรดิตถ์เนี่ยเอ่อเขาบอกว่าวิ่งไกลสุดก็คือ ห้า กิโลนะครับ ของ Grab Grab Food เนี่ยจะวิ่ง ห้า กิโล แต่ถ้าเกิดเกินจากนั้นน่ะเขาก็จะ อ่าบวกเพิ่มด้วยนะครับ ก็ก็สมมุติว่าถ้าเกิดลูกค้าอยู่ สิบ กิโลอย่างนี้ล่ะอ่าวิ่งไปส่งได้ไหม ถ้าเป็นของ Panda เนี่ยก็จะ อ่าไม่ไปส่งแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นของ Grab ก็ไปส่งก็ได้นะครับ ก็ไปส่งก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นนะครับ ปกติ สิบห้า บาทเนี่ยก็จะมีการบวกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าบวกเพิ่มกิโลละเท่าไหร่นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมก็จะมาหาเวลามาพูดคุยนะครับ มาให้ความรู้ใหม่เนาะ นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับซึ่งจื้อรัวแปลว่าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ